สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอล โดยผมอาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 28 นะครับธันวาคม 2563 นะครับ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์ Kendo ในทุกๆวันนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ kendokoty ได้เลยนะครับ หรือว่าใคร จะเข้าห้อง VIP บวกๆของอาจารย์ Kendo ก็ add ไปที่โดโคตี้789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างบนแล้วนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็ add ไปที่ @vipbiz789 ได้เลยนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับฟรีไปเลยนะครับ 100% นะครับ บอกว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมาด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2 คู่ 2 ตัวเช่นเคยนะครับ มีคู่ไหนเน้นๆที่อาจารย์ Kendo คัดมาให้เราไปติดตามรับชมและรับฟังกันเลยนะครับ เราไปพบกับคู่แรกของวันนี้กันก่อนเลยนะครับ เป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับปะทะเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ผลตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับคริสตัลพาเลซนะครับ เจ้าบ้านลงเตะมาแล้ว 15 นัดนะครับ ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 19 เสีย 28 มี 18 คะแนนรั้งอันดับ 13 ของตารางนะครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมเยือนลงเตะมาแล้ว 15 นัด ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 28 เสีย 19 มี 28 คะแนนรั้งอันดับ 3 ของตารางนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านพาเลซนะครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์นะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนกลับไปสัก 5 นัดนะครับ เป็นพาเลซเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ 5-0 พาเลซชนะเลสเตอร์ 1-0 เลสเตอร์แพ้พาเลซ 1-4 พาเลซแพ้เลสเตอร์ 0-2 และนัดล่าสุดเป็น เลสเตอร์ชนะ พาเลซ 3-0 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ ทีมพาเลซเจ้าบ้านนะครับ ผลงานโดยรวมของพวกเขานั้นถือว่ายังทำผลงาน ได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ เกมในลีก 7 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวเองนะครับ และเป็นการแพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกันเลยนะครับ ฟอร์มภาพรวมๆบอกได้เลยว่ายังดูเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับเลสเตอร์ฟอร์มภาพรวมในช่วงหลังถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เกมในลีก 5 นัดพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 3 นัดเลยนะครับและในเกมล่าสุดก็เพิ่งเสมอทีมใหญ่อย่างแมนยูมาด้วยสุดมันเลยนะครับ2-2 แต่วันนี้ เลสเตอร์นะครับต้องบุกมาเจอทีมพาเลซที่ว่าเล่นในบ้าน ก็ไม่ค่อยยอมให้ใครง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เกมวันนี้จึงดูสนุก คู่ขี้สูสีกันมากเลยนะครับส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เลสเตอร์เป็นต่อครึ่ง-10นะครับ-97ต่อเสียน้ำ97นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองพาเลทไปดีกว่าครับเกมเตะทีๆกันแบบนี้ช่วงนี้ด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับวันนี้บอลลอง สู้สุดใจแน่ครับคิดว่า ไม่น่าแพ้นะครับผลน่าจะออกมาเสมอ น่าจะสวยที่สุดนะครับวันนี้คู่แรก จึงให้ลองไปก่อนครับ ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเชลซีนะครับเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับไปดูผลตารางการแข่งขันของทั้งคู่ก่อนเลยนะครับ ตารางการแข่งขัน ของเจ้าบ้านเชลซีนะครับลงเตะมาแล้ว 15 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 ได้ 30 เสีย 17 มี 25 คะแนนรั้งอันดับ 7 ของตารางนะครับส่วนแอสตันวิลล่านะครับลงเตะมาแล้ว 13 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 4 ได้ 27 เสีย 13 มี 25 คะแนนรั้งอันดับ 6 ของตารางนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับของเชลซีเจ้าบ้านนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของวิลล่านะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับย้อนกลับไปสัก 5 นัดนะครับเป็นวิลล่าแพ้เชลซี 1-2 เชลซีชนะวิลล่า 2-0 วิลล่าแพ้เชลซี 0-4 เชลซีชนะวิลล่า 2-1 และนัดล่าสุดเป็นวิลล่าแพ้เชลซี 1-2 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ เจ้าบ้านเชลซีนะครับฟอร์มโดยรวมๆของพวกเขานั้น ดูกันเฉพาะในลีกเลยนะครับพวกเขาฟอร์มตกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเกมในลีก 4 เกมหลังสุดแพ้ไปถึง 3 เกมเลยทีเดียวและเก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับฟอร์มหล่นไปเยอะเลยนะครับช่วงนี้ส่วนทีมวิลล่านะครับทีมเยือนนะครับฟอร์มรวมๆพวกเขาถือว่าดีทีเดียวเลยนะครับ4 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยและเป็นการเก็บชัยได้ถึง 3 เกมด้วยกันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้วิลล่าต้องบุกมาเยือนทีมใหญ่อย่างเชลซีด้วยทีมที่ต้องการชัยชนะอย่างมากนะครับช่วงนี้ เพื่อที่ว่าจะสร้างโอกาสในการลุ้นแชมป์ อย่างมากวันนี้ดูแล้วหนักเลยนะครับวิลล่านะครับ ส่วนเลทเปิดวันนี้นะมาวันนี้นะครับให้เชลซีเป็นต่อครึ่งควบลูกบวก98นะครับต่อกับเสียน้ำ92ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเชลซีไปดีกว่าครับ วันนี้เกมวันนี้ต้องการชัยชนะสถานเดียวเลยนะครับถ้าต้องการอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับเกมวันนี้คิดว่าบุกแหลกแน่ๆครับ จึงให้ต่อเชลซีไปดีกว่าครับ1เม็ดคิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับถ้าได้เร็ว อาจจะมีไหลเม็ด2เม็ด3ได้นะครับ สรุปผล2ตัววันนี้นะครับที่อาจารย์เคนโดให้นะครับก็คือให้ลองพาเลทและให้ต่อเชลซีไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้อย่าลืมนะครับใครที่จะติดตามอาจารย์เคนโดที่ห้อง VIP บวกบวกก็แอดไลน์กันมาที่โดโคตี้789ได้เลยนะครับที่อาจารย์เคนโดแปะไว้ข้างๆหรือว่าใครจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์เคนโดก็แอดไปที่ @vipbit789 ได้เลยนะครับ บอกว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาสมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับโบนัสไปเลยนะครับฟรีอีก 100% นะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้ สวัสดีครับ